เอาอีกแล้วค่ะทุกคนจ๋า
ここ、これだよ、ここ、ここ。
<laughs> ซื้ออันนี้ค่ะทุกคนจ๋าสามแฮก อันนี้บ่ได้รุ่นนะคะซื้อเลยเป็นเครื่องขายเนาะ อะไร ก็ดูนั่นเนี่ย หมุนเหรอ นั่นเลยนั่นเหรอ どどれどうするくるくるเนาะ ชิงเอาเนาะอะไร นี่ไง
ど、どうやってんのこれ。
แกงกี่เลตโยคือเอาเงินไปแล้วค่ะมันทำยังไงนี่ก็เลยโดสุรุ ทำไมมันไม่ออกได้ตา เอาได้ตาออกมาแล้วค่ะทุกคนจ๋า สามแฮกค่ะทุกคน เจ็ดสิบห้าบาทนี่ก็แม่เพิ่งเคยเห็นนี่เขาขายเลยนะทุกคนปกติมันจะเป็นไข่เลยค่ะ มันจะเป็นไข่เนาะอันนี้แบบเขาขายเลยค่ะแม่จังเอาตัวนี้เป็นพวงกุญแจ ว้า เก็ตเตอร์ไม่รู้ค่ะ เพิ่งจะเคยเห็นเนาะเดี๋ยวมาเปิดดูค่ะทุกคนค่ะ ให้แล้วให้แล้ว นี่ไงพวงกุญแจคาวาอิ น่ารักไหมโอ้ยมันมีขายอยู่ทุกแก่พี่น้องเลย ตัว แก่ค่ะ ทำมาให้ดูเนาะเครื่องเครื่องขายเนาะคนนะบ๊ายบาย